อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Fan ลิซ่า BLACKPINK ด้วยนะคะ
Party it up, so bad, spend it up, so bad, so the whole world knows my love for you is so bad, my heart is so bad, my love is so bad for you, for you. Now with a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her 24/7 when she looking so. Now I wanna do it up so.
เตรียมดึงลิซ่าร่วมเคาท์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จังหวัดภูเก็ต นายยุทธศักดิ์ สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ทท.เตรียมร่วมกับเอกชนที่เป็นพันธมิตรดึง ลิซ่า BLACKPINK หรือ ลลิษา มโนบาล ศิลปินชาวไทยชื่อเสียงระดับโลก มาร่วมเคาท์ดาวน์ในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พ.ศ. 2565 ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งปีนี้ตั้งใจจัดให้เป็นอีเวนต์ระดับโลก ตามนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนให้จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยวของไทยให้กลับมาโดยเร็ว ตอนนี้ททท.กำลังอยู่ระหว่างการเจรจารายละเอียด ซึ่งการดึงลิซ่ามาครั้งนี้ น่าจะลงไปที่จังหวัดภูเก็ตช่วงเคาท์ดาวน์ ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้ลิซ่าด้วยนะคะ